Khong Kwan หนูกังวลอะไรคะ
เรากังวลเรื่องที่มันจะหลุดเข้าคอ
อ๋อกังวลฟันโยกใช่ไหม ไหน <laughs> ไหนยิ้มกว้างๆสิ ฟัน ฟันโยกนะคะ ฟันโยกแล้วก็มีฟันแท้งอกออกมาแล้วด้วย ไหนแม่จะชี้ให้ดูฟันแท้ นี่ อันนี้คือฟันน้ำนมที่กำลังจะหลุด แล้วก็ฟันแท้อ้าปาก
ซี่เดียวกันกับวิวเลย
อ้าปาก อ้าปาก จะได้ดูฟันแท้ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น เออนั่นไง มีฟันแท้ที่รอจะขึ้นมาอยู่แล้วข้างใน อันนี้ฟันที่โยก เดี๋ยวก็หลุดแล้ว โอเค ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวถ้ามันถึงเวลามันจะหลุดเองโดยไม่เจ็บ
แล้วเกิดมาหลุดตอนนอนนะ
หนูก็ตุ้ยออกมาเลย
มันตุ้ยไม่ได
ถ้ากลัวมันหลุดตอนนอนก็ดึงปุ๊ดเลย
้ อืม
<laughs> ถ้ายังไม่อยากดึงก็ไว้พรุ่งนี้เช้า ถ้ามันยังเจ็บอยู่ก็ไม่ต้องไปฝืนมัน
ว่าจะพรุ่งนี้
เออ พรุ่งนี้เนาะค่อยลองดึงดู
หนูใช้วิธีเดี๋ยวดีกว่า
วิธีหนูยังไงคะ
ก็คือตอนนั้นที่มันหลุดใช่ไหมมันยกใช่ไหมเราเอาลิ้นหมุนหมุนหมุนแล้วก็หลุดเลย
เออ เออ นั่นแหละ